คลิปนี้จะพามาดูตัว เอส ยู วี เข้าใหม่นะครับ Toyota CH-R นะ หนึ่งจุดแปด Mid ตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์เบนซินปี สองพันสิบแปด นะฮะ ได้สีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก สี่ จุดนะฮะ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างแน่นเลยนะครับผม ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด ได้ดิสเบรก สี่ ล้อนะฮะเนี่ยครับ ตัวรถสีดำสวยๆนะครับ คันนี้เป็นรถเช่าที่หมดสัญญาเข้ามานะ ประวัติศูนย์มีตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะ ภายในสภาพสวยกริบเลยนะครับผมนี่ครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้สปาใดๆนะ แต่ภายในค่อนข้างสวยแต่ข้างนอกเนี่ยอาจจะสกปรกนิดนึงเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานลุยฝนมาเลยนะครับคันนี้นะครับผมราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน บาท ใครสนใจรถ เอส ยู วี แบบนี้อยู่นะครับ อย่าพลาดชมคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยอัลติสมือสองนะครับ วันนี้ไม่ได้พามารีวิวอัลติสนะครับ แต่ว่าจะพามาดูรถเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว Toyota CH-R นะครับ หนึ่งจุดแปด Mid ตัวท็อปสุดนะครับของเครื่องยนต์เบนซินปี สองพันสิบแปด กันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยเมื่อวานนี้ รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ใครที่กำลังมองหารถ crossover นะครับไว้ใช้งานอยู่นะ วันนี้ผมมีเข้ามาแล้วนะครับผมนะขออนุญาตนอกใจอัลติสวันหนึ่งนะครับผมราคาคันนี้นะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ เก้าพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าสี่ ปีนะครับผม ใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับโฉมนี้อยู่นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างคลิป add ไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ คันนี้ออกตัวอีกทีหนึ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆ พามาชมสภาพแรกรับกันก่อนเลยนะครับ ดูกันที่ด้านหน้านะฮะด้านหน้านะมันก็จะดูฝุ่นๆสกปรกนิดนึงนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำดูขรึมดูเข้มดูหล่อเลยนะครับผม ไฟหน้านะครับมาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daylight ไฟเลี้ยวนะครับ built-in อยู่ในโคมเดียวกันนะฮะ ไฟหน้าใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟแท้เดิม ด้านหน้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด สี่ จุด แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์เบนซินคันนี้นะครับ ผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆเลยนะครับ ก็จะมีร่องรอยนะครับเป็นสะเก็ดหิน เป็นเรื่องปกติของการใช้งานรถอยู่แล้วนะครับ มันจะโดนพวกสะเก็ดหิน เดี๋ยวตรงนี้เราเอาไปเก็บงานให้อีกทีหนึ่งไม่ต้องห่วงนะครับ รถที่เพชรยนต์ของเรานะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย เราดูแลเรื่องของเหลวต่างๆ ปรับสภาพรถพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ดูซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด ได้ยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสอง สภาพดอกยางยังลึกยังเหลือใช้งานต่อ สองถึงสาม ปีมีแน่นอนนะครับ ด้านข้างนะครับ แต่งในส่วนของตัวนี้มาให้นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ ผิวพรรณโดยรวมถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ดูแบบเต็มๆได้เลยนะ ฝั่งนี้ถือว่าผิวพรรณดีนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บงานเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งกุญแจเป็นแบบ keyless นะครับ Smart Entry สามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถได้ โดยการแตะที่ปุ่มนี้เบาๆนะครับผม เข้ามาดูรายละเอียดภายในนะฮะ ภายในเนี่ยสภาพโคตรสวยเลยบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟด้านหน้าหน่อย รถมันเตือนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะนี่ครับดูแผงประตู เดี๋ยวดูที่แผงประตูก่อน สปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบ ซีลซิลิโคนเดิม แผงประตูสวยไม่มีช้ำนะครับผม กระจกระบบไฟฟ้า ให้ออโต้ไปทั้งสี่บานเลยนะครับ ระบบ central lock ปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ตรงนี้ก็จะตัดลวดลายนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ วัสดุค่อนข้างดีแล้วก็ดูหรูหรามากนะครับซอกด้านแก้มนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับสวยๆเลยนะคันนี้เนี่ย เนี่ยครับได้เดิมหมดนะครับ วันนี้ผมพาชมพาเช็คสภาพแรกรับกันก่อนเลยนะครับ ว่ารถคันนี้สภาพแรกรับเป็นยังไงนะครับผมพี่ๆที่ดูรถมือสองจะได้สบายใจว่าเนี่ยอ๋อรถเรารับเข้ามาเป็นแบบนี้ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่ตัดต่อจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปทำมาแล้วแล้วบอกรถสวยรถสวยอันนี้ก็คือจะไม่ใช่แนวทางของที่ร้านอยู่แล้วนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะครับในส่วนออปชันนะครับไฟหน้านะครับปรับสูงต่ำได้นะครับผมแล้วก็ปาพร้อมปุ่ม Push Start Engine นะครับพวงมาลัย multifunction สภาพหนังพวงมาลัยสวยนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนตะเข็บได้ต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับฝั่งนี้ปรับในส่วนของระบบหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็มี cruise control อยู่ตรงนี้ให้นะฮะซ้ายมือรับสายวางสายนะครับปรับเครื่องเสียงได้เลขไมล์แท้เดิมนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับได้จอ เจ็ด นิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยมีเส้นสายกะระยะให้นะครับแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแบบออโต้ได้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ได้ดูระบบดีกว่านะฮะจะได้เห็นภาพอ่ะ มานี่ครับดูหน้าจอเรือนไมล์ก่อนสวยงามมากๆนะครับ CHR เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับนี่ครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะฮะเส้นสายกะระยะแบบนี้มีให้แล้วก็แอร์ออโต้ดิจิตอลตรงนี้แยกซ้ายขวาอิสระได้ตรงนี้ก็ปรับเป็นอีกอุณหภูมิหนึ่งได้นะครับผมได้เกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับเชนเกียร์สามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบได้นะครับแล้วก็มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮตรงนี้มีให้นะคอนโซลด้านหน้านะผมบอกได้ว่าค่อนข้างสวยมากนะสีแดชบอร์ดไม่มีซีดไม่มีจางนะครับเบาะหนังสีดำสภาพตึงๆแน่นๆนะครับผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะครับเป็นทรงสปอร์ตนะฮะโอบกระชับค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าเบาะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับตรงนี้มีแค่เป็นที่ดันหลังให้นะครับสามารถเป็นดันดันหลังตรงนี้ได้นะครับผม ซอกประตูหลังขวาสภาพสวยสมบูรณ์นะฮะหัวน็อตคมๆจุดแปะสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะกาวใดๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน บาทนะครับผมใครที่กำลังมองหารถแบบนี้อยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยผมมีทั้งหมดสี่คันแต่ว่าติดจองไปแล้วคันหนึ่งตัวมิดเนี่ยผมมีสีขาวคันหนึ่งตัวสีดำคันนี้คันหนึ่งแล้วก็ตัว Entry สีบรอนซ์เงิน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวมิดนี่สีขาวขายราคาเท่ากัน อ่ะมาดูในส่วนของตัวเบาะ อ่ะขออนุญาตพับเบาะขึ้นให้ได้ดูก่อนนะฮะเบาะด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาด เพดงเพดานตัวรถสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะฮะซอกประตูหลังขวาสภาพสวยสมบูรณ์หัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยแกะกาวของเครื่องมือช่างหรือว่าประจาใดๆนะฮะส่วนแผงประตูหลังขวาสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีช้ำ สปอร์ตเม็ดอาร์ตอยู่ครบสวยงามซีลซิลิโคนเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กหลังขวาสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยขูดขีดได้ระบบดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับผมสำหรับด้านหลังนะฮะมีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด สี่ จุด แล้วก็มีในส่วนของกล้องมองหลังให้นะครับผมกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้านะครับมีสปอยเลอร์หลังไฟเบรกด้วยที่สามแล้วก็เสาอากาศ shark fin หล่อๆแบบนี้มาให้แล้วนะครับเนี่ยครับคันนี้เป็นรถเช่าที่หมดสัญญานี่ครับสติกเกอร์อยู่นี่เดี๋ยวแกะออกอีกทีหนึ่งหลังจากที่ปรับสภาพจะเอาไปเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับไฟเบรกหลังนะฮะเดิมแท้นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวสภาพสวยสมบูรณ์โลโก้ทุกทุกตัวอักษรมาแบบครบๆแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับผม นี่ที่เก็บสัมภาระนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับเมื่อกี้ผมแกะดู อ่ะนี่ครับที่เก็บสัมภาระนะกว้างๆแบบนี้นะครับผม น็อตเดิมนะฮะน็อตฝาท้ายเดิม ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับผมนี่ครับอย่างที่บอกเบาะสามารถพับได้มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับดันลงไปเลยนะครับผมนี่ ดันลงไปเลยนะครับ ถอยมานะครับดูที่เก็บสัมภาระนะกว้างๆเลยถ้าในกรณีที่ไม่มีผู้โดยสารแถวสองนะก็สามารถพับเบาะลงได้เก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะฮะในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับมีให้ครบนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะดูรถตัวจริงได้นะครับอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด ย่างหนึ่งใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับใช้ประกอบการตัดสินใจให้ได้เลยนะผมพาชมพาเช็คแล้วนะครับคันนี้นะครับสภาพแรกนับตั้งแต่ต้นน้ำของเราเป็นยังไงก่อนปรับสภาพนะฮะเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จเนี่ยสวยขึ้นแน่นอนบอกได้เลยว่าสวยขึ้นแน่นอนนะครับผม แม็กหลังซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์ยางกุดเยียร์ปียี่สิบสองทั้งสี่เส้นนะฮะแผงประตู นะฮะซ้ายหลังสภาพสวยสมบูรณ์ นะประตูไม่มีช้ำนะครับซอกประตูหัวน็อตคมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะนี่หัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยแกะเกาจากเครื่องมือช่างหรือว่าประแจใดๆเลยนะครับ ถัดมามาดูในส่วนของแผงประตูนะครับหน้าซ้ายกันบ้างนะครับนี่นะครับไม่มีช้ำนะครับของเราคัดมาให้แล้วนะครับรถต้องสวยต้องเดิมแล้วก็ไม่ช้ำนะครับผม นะครับซอกด้านแก้มหัวน็อตคมๆแบบนี้ มาร์คสีแต้มสีอยู่แบบครบๆนะครับผมแล้วก็ น็อตประตูหลังซ้ายเนี่ยหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จุดสำคัญแผ่นเพจตัวรถต้องอยู่ทุกคันนะครับรถผลิตนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับผมเลขเครื่องเลขเชสซีอยู่ตรงนี้นะสามารถตรวจสอบศูนย์ได้เพราะว่าเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะครับประวัติศูนย์มีตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน ล้อแม็กหน้าซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์นะยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะฮะเดี๋ยวถัดมาผมพามาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับภายในห้องเครื่องกันบ้าง นะฮะ อ่ะสำหรับห้องเครื่องเนี่ยเปิดอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวพามาเปิดห้องเครื่องหน่อยนะฮะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตทวนคันนี้อีกทีนะครับกับตัว Toyota CH-R นะ หนึ่งจุดแปด Mid ตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์เบนซินนะปี สองพันสิบแปด ห้าแสน สองหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาท สนใจก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรด้านล่างคลิป แอดไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ มีไฟแนนซ์รองรับทุกอาชีพ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับทักเข้ามาปรึกษากันก่อนนะฮะ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัว Altis เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกและทนนะครับ แล้วก็เรื่องความประหยัด นะฮะเป็นขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมานะแท่นเครื่องสภาพสมบูรณ์นะฮะประเก็นยางต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปสปารับรองนะครับ กลับมาที่สวยกริบแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ติดจองก่อนเดี๋ยวผมมารีวิวให้ได้ดูอีกรอบหลังจากที่สปาแล้วนะครับ ดูโครงสร้างหลักนะครับ เบ้าโช้คเม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะซอกด้านในหัวน็อตไม่มีแกะไม่ไม่มีขยับนะฝากระโปรงคมคมสวยๆนะฮะปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยของเดิมโตโยต้าไม่ได้มีการเปลี่ยนมาแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็เลเบลสติกเกอร์ตัวรถแนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกานะครับรูกลมๆนะฮะพวกรูระบายความร้อนคมๆแบบนี้ ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวหรือว่าไม่มีการยุบตัวใดๆนะฮะแล้วก็ดูซอกด้านในนะ หัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้เลย เบ้าโช้คเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามนะครับ อันนี้คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อเข้ามานะครับ เราคัดสวยมาให้แล้วนะครับ ซื้อรถมือสองซื้อให้สบายใจ ซื้อที่เพชรยนต์ได้เลย ติดต่อเข้าหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ กับเจ้าตัว Toyota Corolla R ขอครับ Toyota CH-R นะ หนึ่งจุดแปด มิตรตัวท็อปสุดนะครับในเครื่องยนต์เบนซิน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะฮะสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้เหลือ ยังไม่ติดจอง สอง คัน สีดำคันนี้คันหนึ่งแล้วก็สีขาวอีกคันหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัว เอ็น ที ตัวรองลงมานะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน สีบรอนซ์เงินอีกคันหนึ่งนะฮะขออนุญาตแนะนำไว้ประมาณนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ